สวัสดีครับจากร้าน Real Life Reallifethai NP Supply ใน Shopee Lazada และก็ Facebook นะครับคลิปนี้จะมารีวิวและสอนการใช้งานสายรัดข้อมือชูชีพนะครับ Puffer kingii รุ่น Safety แถม 4 แคปซูลนะครับ เมื่อได้รับสินค้าแล้วนะครับ เปิดกล่องออกมาก็จะมีคู่มือนะครับที่คู่มือก็จะมีเบอร์โทรและ LINE ID ของทางร้านนะครับ ตัวสินค้าก็จะมีตัวสายรัดข้อมือนะครับ แล้วก็แคปซูลที่แถมให้ 4 แคปซูลนะครับ เมื่อได้รับสินค้าแล้วนะครับ ลูกค้าต้องทำการ test การทำงานของสินค้าก่อนนำไปใช้จริงนะครับ โดยการนำแคปซูลออกมาแล้ว หมุนใส่เข้าไปที่ตัวสายรัดข้อมือนะครับ ต้องหมุนเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ เมื่อแน่นแล้วโดยปกติเวลาเราใช้งานเราก็จะใส่กับข้อมือนะครับ แต่นี้เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ เมื่อเราต้องการ ใช้งานนะครับ เราก็ดึงสลัก มา ให้สุดนะครับ สายรัดข้อมือก็จะทำงานนะครับ ตัวเราก็จะลอยขึ้นมานะครับ เมื่อใช้งานเสร็จนะครับ วิธีการเก็บนะครับ ก็คือถอดแคปซูลออกนะครับ แคปซูลที่ใช้แล้วก็ต้องทิ้งไปเลยนะครับ อย่ามาปนกันนะครับ เอามือกดไล่ลม นะครับที่ตัวสายรัดก็จะมีรอยพับอยู่นะครับ ก็พับตามรอยเดิมนะครับ เพื่อเก็บ ไล่ลมอีกครั้งนึงนะครับ แล้วก็พับเก็บตาม เดิม ครับก็เก็บตามเดิมนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจสินค้านะก็สามารถติดต่อกับทางร้านเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ